วิเคราะห์และออกแบบพื้นหลังนะคะสำหรับการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานนะคะ ในการออกแบบพื้นหลังสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์เป็นอันดับแรกก็คือ สีที่ใช้ในการออกแบบนะคะ เราจะใช้สีอะไร ซึ่งสีนะคะถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับการออกแบบพื้นหลังเลยนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะไปหา สีสำหรับการทำพื้นหลังกันนะคะ สิ่งแรกที่ครูจะให้นักเรียนไปวิเคราะห์นะคะ ก็จะมีคำถามอยู่ 3 ข้อ เพื่อที่จะวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนนะคะคำถามข้อที่ 1 ก็คือวิชาที่นักเรียนชอบมากที่สุด คือวิชาอะไร งานอดิเรกที่นักเรียนชอบทำแล้วก็ทำบ่อยๆทำประจำเลยนะคะ คืออะไร แล้วก็นักเรียนมีความสามารถพิเศษนะคะในด้านใดบ้าง ครูให้เวลาในการวิเคราะห์ตนเองทั้ง 3 ข้อนี้นะคะ อยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 นาทีนะคะ หลังจากที่วิเคราะห์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขียนลงไปในใบกิจกรรมของนักเรียนได้เลยนะคะ และหลังจากที่เราไปวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานนะคะ เรื่องของวิชาที่ชอบงานอดิเรกและก็ความสามารถพิเศษแล้วนะคะ เราก็จะนำข้อมูลเหล่านั้นนะคะ ลองมาวิเคราะห์ดูว่าเราจะสามารถเข้าไปศึกษาต่อในสาขาวิชาอะไรได้บ้างนะคะ นักเรียนก็ไปหาข้อมูลเลยค่ะว่าจะ จากวิชาที่ชอบความงานอดิเรกต่างๆเนี่ยนะคะ จะไปเรียนต่อในสาขาไหนได้บ้างก็หามาในหลายๆสาขาวิชานะคะ แล้วก็มานั่งดูค่ะ ว่านักเรียนชอบสาขา วิชาอะไรมากที่สุดนะคะ ก็เขียนสรุปมาให้ครูด้วยนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ ครูให้เวลาในการหาข้อมูลแล้วก็หาคำตอบ 15 นาทีนะคะ หลังจากที่ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อกี้เราได้สาขาคณะที่อยากจะศึกษาต่อในอนาคตเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ เราก็จะมาหาว่ามหาวิทยาลัยอะไรที่เขาเปิดในสาขานี้กันบ้างนะคะ นักเรียนก็ไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะว่ามีมหาวิทยาลัยอะไรที่เปิดบ้าง ก็ list รายการของมหาวิทยาลัยที่เปิดมาเลยนะคะ แล้วนักเรียนก็มานั่งดู จากนั้นก็มาสรุปว่า มหาวิทยาลัยที่นักเรียนอยากจะไปเรียนเนี่ยนะคะ คือมหาวิทยาลัยอะไร ในนี้ครูก็ขอกำหนดนะคะว่าให้ค้นหาข้อมูลแล้วก็หาคำตอบเป็นเวลา 10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะมาสรุปได้แล้วว่า คณะสาขาที่เราชอบคือ อะไรนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยที่ใช่สำหรับเราที่สุดคืออะไร นักเรียนก็เขียนข้อมูลลงไปเลยนะคะ จากนั้นค่ะครูก็จะให้พวกเรามาค้นหาข้อมูลค่ะ ก็ดูจากมหาวิทยาลัยเป็นอันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนก็เข้าไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเลยว่า สีประจำมหาวิทยาลัยเนี่ยคือสีอะไร ก็ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ต้องเข้าไปค้นดูว่า สาขาที่นักเรียนเรียนเนี่ยนะคะ อยู่ในสังกัดของคณะอะไร นักเรียนก็เข้าไปค้นหาสีประจำคณะค่ะ ในการหาข้อมูลของสีประจำมหาวิทยาลัยและก็สีประจำคณะให้เวลาในการหาอยู่ 10 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะสรุปได้ว่าสีที่เราจะทำพื้นหลังเนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยสีอะไรบ้าง หลังจากที่ได้สีใน สีมหาวิทยาลัยแล้วก็สีคณะเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้นักเรียนก็เอาสีเหล่านั้นนะคะ ไปค้นหารหัสสี ในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็บันทึกรหัสสีเอาไว้ เพื่อที่เราจะได้เอาไปทำพื้นหลังต่อไปนะคะ โดยสรุปทั้งหมดจากการวิเคราะห์ข้อมูลมานะคะ ก็ให้นักเรียนทำใบกิจกรรมของคุณครูนะคะ แล้วก็นำส่งผลการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำพื้นหลังเนี่ยนะคะ ส่งเข้ามาใน Classroom ในรายวิชาของเราค่ะ